ยันกำไรเทวยักษ์ษา กระตุกนิดนึงนะครับคนแรก ดู โอ้โหนี่ครับอันนี้ตัดนี่มาก่อนนะครับ ตัดตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มาเอา กำไรนะครับอันนี้กำไรนะ โดยอาจารย์ไมเคิลนะครับผม โดยอาจารย์ไมเคิลนะครับ มาแล้ว ค่อนข้างจะยากนะครับยันตัวนี้นะครับ ยากแน่นอนนะครับผม กำไรนี้สักได้ทั้งที่ตรงเนี้ยครับตรงนี้บริเวณตรง แขนแล้วก็ข้อมือนะครับผมนะสำหรับคนที่จะมาสักนะครับเป็น ยันลายใหม่หลังจากสร้างปู่แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นลายกำไรที่ปู่ใส่อยู่ที่ข้อมือแหละนะครับผมนะเป็นกำไรที่เป็นมงคลนะอันนี้ก็เรียกมงคลแขนนะเป็นมงคลชีวิตนะครับผม นะข้อมือก็ได้พี่ไมเคิลสักได้ไม่เป็นไรสักไปเรื่อยๆเลย อาจารย์ไมเคิลนะครับผม มาเริ่มสักอยู่นะครับวันนี้ใครจะมาสักก็มาได้นะครับดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับที่มาสักยันกันนะครับ อันนี้ก็อาจารย์เปียนะครับผมนะมีเมียยังอาจารย์เปีย โอ้ยังอีกเหรอ หายแล้ว อันนี้อาจารย์ทองนะครับนะอ้าวไม่ได้สักเหรอ เสร็จหมดแล้ว วันนี้นั่งรอ โอ้ที่มานี่คือยืนอยู่นี่คือมาให้เรากำลังใจหมดเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อสักแล้วเอารอแป๊บนึงไอ้ห่ากูโทษทีรถติดกูมาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงแล้วชิบหายติด มันอยู่รถติดเออมันทำถนนนี่อะไรติด อันนี้อาจารย์ทิวนะครับผมนะสักยันต์อันนี้ชุดใหญ่ใช่ไหมทิว ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะครับใครจะมาก็มานะครับผมนะ อ่าเริ่มนะครับนะจะมาก็มาได้นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับผมนะวันนี้อันนี้รอสักหรือว่าไง สักแล้วรอเป่าโอ้โทษทีแล้วกันนะครับ โอเคมาจากไหนนะ ยะลาเลยมาสักยันต์จากจังหวัดยะลาเอารถอะไรมา มารถไฟด้วยมาสักยันต์โอ้โหใจรักหน่อยดูรอยสักหน่อยนี่ โอ้โหดูหน่อยมาจากระยะยะลานะครับยะลาโอ้โหไอสัตว์ใหญ่โตมโหฬารนะเฮียสมกับตัวมึงเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยมาประกอบที่หลังครับผมนะมาจากยะลานะครับผมนะ อ่ะดูแล้วกันนะครับดูนะ สิบเจ็ดคิว นี่ก็รออยู่ระหว่างรอสักอีกใช่ไหม อ๋ออีกสองคนอ๋อนี่ก็มาสิบสิบสี่แล้ววันนี้สิบสี่แล้วนะครับผม ไล่ดูนะครับนะเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับลายใหม่นะครับผม นะลายใหม่นะโอเคแล้วเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน มาดูแล้ว